เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดถูกใจบวกผู้ติดตามในแฟนเพจ a c e b o o k กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะเมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์เคมเมมคีดฉีเหดกันแล้วนะคะสําหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะและใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เอาไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะก็กกข,ข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมติ้ข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะหรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะและนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะแล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะเราก็จะเลื่อนลงมาแล้วก็เลือกเป็นถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะคะบริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่ต้องการได้เลยนะก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะความเร็วกับหาคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามดอเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะอ่ะเปิดเพจของเราน บนตรงนี้ค่ะนํามาใส่แทบเลยแล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่ม100นะคะข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอคะ่ะสําหรับผู้เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด5ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกนค r ว o d e คทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ํา1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน1แสนบาทต่อครั้งมาเติม1,000บาทขึ้นไปกระดาบโบนัสเพิ่มอ เราก็สามารถบันทึกรูปไปนะคะแล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยค่ะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอ่งเปาวอลเลทค่ะก็สามารถดําเนินการในแอปอ่งเปาวอลเลทเสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นาลิงก์นะจากแอปอ่งเปาวอลเลทนะคะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยินยามดานล่างตรงนี้ค่ะอันต่อมาค่ะก็จะเป็นชิลเพย์นะคะแล้วก็มาใส่จํานวนเงินดานล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะคะอยากสแกนจ่ายหรือผ่านทูมันนี่วอลเลทหรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้ให้เลือกค่ะแล้วก็มีตู้บุเเตติมด้วยนนนะะะะคคออั่่ไปปก็็จ คริปโตค่ะเป็นการโอ,อนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคําแนะนําด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น t ูมันนี่วอ l l ล็นะคะเราก็มาใส่จํานวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะแล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะไปดูเมนูต่อไปนะคะไปดูประวัติการสั่งซื้อกัน,นะคะ่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่เาทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดําเนินการอยู่นั่นเองนะสําหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะแล้วก็จะมาเลือกคําสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพนะก็สามารถคีิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นํารูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปนะจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนอเ็าสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีกห้าเปอร์เซ็นด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะไปดูเพจของเรากันเนาะ อาตอนนี้นะคะยอดถูกใจนะอยู่ที่28นะคะยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่26คนเนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตลีนาจอก่อนนะคะ ก็ึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดถูกใจของเราจาก28ก็ขึ้นมาเป็น128เนาะจากผู้ติดตามอา่ะ26คนก็ขึ้นมาเป็น126คนกันเลยนะก็แทบจะไม่ต้องรออะไรกันเลยเนาะสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองยังไม่ถึง5นาทีเลยนะคะเขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะก็ถือบ,บริการที่ดีแล้วก็ไวมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะคะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM k MM ีดฉีเหตุค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสําหรับวันนี้ใครสนใจ ะะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผิดประกันได้ไปเนาก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหมน่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ